มาเร็วๆ
เร็วมาอุ้มด้วย
โอ้ย
อุ้มฮอไปสองลำยังอุ้มได้เลย
มา
เร็วๆมาอุ้มหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
<laughs> มาอุ้มหน่อย <laughs>
ไม่ไหวไม่ไหว
อะไร อุ้มฮอไปทั้งสองลำยังไปได้เลย <laughs> ตัวหนูออกจะเบา
ไม่ไหวไม่ไหว
แค่20 กว่าโลเอง
ว่าเหรอ ขาข้างนึงเหรอ เอายังอุ้ย
<laughs> นั่นแหละไม่ยอมไปอุ้มเมีย <laughs> ก็บอกให้ไปอุ้มเมีย
เอายัง เอาแล้วนะเดี๋ยวฝากซะก่อน โอเคแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวกับเฮลิคอปเตอร์นะครับเป็น งานประกอบใหม่นะครับผมยกลำเลย combo set นะ อันนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับมันจะห้อยๆหน่อยนะ <laughs> X360 นะครับผมนะ combo จากโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้ก็วาง gyro H1 เหมือนเดิมเหมือนกัน เหมือนเดิมเหมือนกัน
เหมือนเดิมเหมือนกันมันแปลสรุปว่ามันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนกัน
สรุปมันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมด้วยเหมือนกันด้วย
โอ้ยเหนื่อย
ก็พี่ลูกค้าเขาเล่นอยู่แล้วไง ก็เหมือนเดิมเหมือนกัน
เหมือนเดิมเหมือนกัน
เหมือนเดิม
สรุปมันเหมือนกันหรือมันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมด้วยแล้วก็เหมือนกันด้วย มีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ invert flip นะ สวิตช์ A บินขึ้นไปสัก15เมตรกดลงเลยมันจะ invert flip ตีลังกาเองอัตโนมัติคันเร่งขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นครับหันซ้ายหันขวาจะกลับทิศทางหมดเลยนะครับกับ invert flip ให้อยู่คำว่า normal ให้อยู่คำว่า 3D ให้อยู่คำว่า normal แล้วก็ stop นะครับ เหมือนเดิม เหมือนกัน เสียบปลั๊กที่ฮอนะครับ แล้วก็
แล้วก็
รอ rotor head ขยับ พอดีจะแปะข้างๆเนี่ยนะครับปกติจะแปะให้แต่มันแปะไม่ได้เพราะว่าสาย balance นี่สั้นมากเลยครับนี่นะของแบตเตอรี่นะครับก็เลยต้อง ห้อยๆลอยๆไว้นะครับนี่ นะครับนี่ก็อยู่ทรงแบบนี้เลยนะครับ ให้เขาอยู่แบบนี้ไปเลยนะครับแบตเตอรี่ ปลั๊ก balance นะครับแล้วก็ใส่ canopy เข้าไป หน้ากาก หัว โอเค แล้วเราก็มาเข้าคำว่า GPS เหมือนเดิมนะครับ GPS นะครับแล้วก็ลอยขึ้นไฟสีเขียวๆเหมือนเดิมนะครับ จะวางตรงไหนให้บิน <laughs> จะบินตรงไหน
จะบินตรงไหนวางตรงนั้น
ให้วางตรงนั้นเลยนะครับ
วางตรงไหนให้บินตรงนั้นเลยตอนนี้
จะบินตรงไหนให้วางตรงนั้นเลยนะครับ
สรุปให้วางตรงไหน
ให้วางตรงนั้นแหละ
<laughs>
วางตรงไหนก็บินตรงนั้นเลย นะครับเข้าโหมด GPS เหมือนเดิมนะครับ GPS โอเค arm 1 2 3 4คันเร่งไว้กลางแล้วก็กดคำว่า run run เป็น2จังหวะ1 2ถอยออกมาครับ ห่างจากฮอสัก5 6 9ครับถอยออกมาห่างๆนะครับพยายามจะอยู่ใกล้นะครับ
เตลิด เตลิดห้าแล้ว
เหมือนเดิมนะครับล็อกตำแหน่งล็อกความสูงเล่นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไป invert flip ก่อนเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับ แบตหมดที่ฮอ ก็จะมาร้องแจ้งเตือนที่วิทยุนะครับขึ้นไปสัก10 กว่าเมตรนะฮะ invert flip เนี่ยครับ
เราต้องฟิปสูงๆเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะ ผิดพลาดตรงไหน ใช่ไหม ไหนวะ มองไม่เห็นเลยฟิปแล้วก็ได้
โหมด invert flip นะครับเอาคันเร่งลงฮอจะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเอาคันเร่งขึ้นฮอจะลงคือมันกลับทิศทางกันหมดเลยนะครับ กลับทิศทางกันหมดเลยนะฮะ หลงก็ปล่อยมือเหมือนเดิมนะครับ หลงก็ปล่อยมือเหมือนเดิม invert flip นะฮะ โอเคนะฟลิปให้ชมดูประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้ ยกเลิกนะครับ ฟลิปกลับคืน โอเคทีนี้ก็ ลงมา เราก็จะบิน ในโหมด GPS นะครับไปตามที่เราต้องการนะหางนิ่งมากเลยครับลำนี้ดู ไม่โบกไม่ส่ายเลยนะ
ลองไปจับดิ
ฮะ จับเลยเหรอ
อืม
นิ่งมากเลยอ่ะดูดิ ตรงตากล้องไหม หางนิ่งมากเลย ก็ไปในโหมด GPS นะครับ เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ บินแล้วแบบหลงทิศหลงทางก็ปล่อยมือ นะครับฮอก็จะเบรก
ปล่อย ปล่อยไม่ได้
<laughs> ปล่อยไม่ได้
<laughs> ก็บอกให้ปล่อยมือเนาะ
นะครับ ปล่อยมือออกจากสติ๊ก วิทยุแหม ปล่อยมือ หลายตังค์อยู่เด้อกิมบอลน่ะ ยังไม่ได้ค่า YouTube เลยเนี่ย3 เดือนแล้วน่ะ <laughs> นะครับก็บินได้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ไป จะ6 นาทีแล้วนะครับ บิน360นะครับบิน360ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ360บินเลข8 Return Home หรือจะเป็น Invert Flip นะฮะ อันนี้บิน360ต่อด้วยเลข8 Auto ครับ ฟังก์ชันบิน auto นี้จะยกเลิก
เนี่ย
จะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันบิน auto นะครับ
<laughs> มันเป็นยังไง
ยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ฮะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร ฝนมาแล้ว
ไม่รู้ ก็ นาทีบินผมจะตั้งไว้ให้6 นาทีนะครับ จริงๆแล้วมันก็เกิน6 นาทีนะครับ6 นาที 20 วิแล้วนะครับ บินเดินทางให้ดูนะครับ มันดีว่ะอ๋อดูดิ บินเดินทางอ๋อนี่ เข้าโค้งด้วยอ๋อ โหแบบ เดินสุดคันเร่งเลยอ่ะไอ้ไม่ใช่เดินหน้าแบบเต็มกำลังเลยอ่ะดูดิอ๋อ หัวทิ่มมาเลยอ่ะอ๋อ มันมาก มันมากโอคเนอร์อ๋อ อ๋อนี่โฉบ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 อ๋อ หลุดโค้งหลุดโค้ง
เหนื่อยเนาะ
อ้าวเขาเรียกว่าคนเขามีจินตนาการเวลาเล่นอ่ะ เล่นฮอเนี่ยต้องแบบมีจินตนาการ สูงนะอ่ะพอละ7 นาทีแล้วพอ ใช่ไหม7 นาทีแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
เอาคันเร่งลงเหมือนเดิมนะครับ บินดีมากเลยลำนี้ พอขาสกีแตะพื้นก็กด stop เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม
ไปเก็บมา
บินนานอย่างลำนี้
มานี่
โอ้ย
มันจะไปกลางสนามแล้วเนี่ย
เอ้า ไม่เห็นเป็นไรเลย
สงสารหนูเถอะ
ออกกำลังกาย
หนูทำงานมาทั้งวันละ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับกับ งานประกอบใหม่นะครับกับ Devil X360 ลำนี้นะครับผมนะสวยมากๆเลยนะฮะ
หนูเหรอ
ใช่ เหนื่อยใจกับช่างภาพ
<laughs>
เหลือเกิน แม่บ้านผมนี่ ถอดออกนะครับแล้วก็ ดึงปลั๊กที่
เฮลิคอปเตอร์
ออกแล้วเราก็
ดึง อะไรนะ อาราม
ถูกต้องครับ
<laughs>
นะครับแบตเตอรี่นะครับผมทำอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับเขาให้เรางัดนะครับ
งัด งัดแล้วดึง สำนันล่ะ
แล้วก็เอาไปชาร์จแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็เสียบ ชักเข้าชักออกเอ้ยไม่ใช่ดึงเข้าดึงออก
โอเคประมาณนั้น โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับ งานประกอบนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ Devil X360 ลำนี้นะครับ สวยงาม อันนี้มันก็จะห้อยๆหน่อยนะ
ไม่
มันไว้ไม่ได้ก็เลยต้องห้อยไว้ สวยงามนะครับผมนะฮะ Gyro H1 ของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับผมนะฮะ โอเคก็ เดี๋ยวใส่ canopy ก่อน ตัวนี้ใส่ไม่ยากครับ canopy
ฟ้า
ครับ
กดรีโมทจุดดิ
กดรีโมทอยู่
นั่นอะ
อ๋อเขาทำโอ
อ๋อ
จะว่าใส่ไม่ยากข้างนี้ก็ฟิตๆหน่อย โอเคก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมนะก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมผลงานของผมเองนะครับ นะฮะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แล้วก็ TikTok แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทาง YouTube นะครับ ฝากดูเยอะๆหน่อยนะครับผม
เยอะๆค่ะ
<laughs> เยอะๆหน่อยนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สงสารหนูเธอ <laughs>